ดีค่ะ
ไป น้องฟางจะไปขี่สเก็ตค่ะ ไป โอ้ยแดด มันขยะ โอ้ยตำรวจมาจับเทื่อนึงอะเด้นี่ก็ยังเอามาถิ่มคือกออยู่ นี่ล่ะค่ะ อันคนประเทศอัน พวกอาหรับอาหรับพวก อันนี้ มาเฮ็ดประเทศเขาสกปรกน้องฟางเห็นรถบ่ป้ายพาน้องฟางมาสูบอากาศ <laughs> ข้างนอก สี่โมงอ่ะนี่นี่สี่โมงแลงแล้วแดดยังนี่อยู่
Eskiden e, sen Nürnberg şey havaalanını biliyorsun değil mi yetmiş senesinde geldiğinde?
ไปไปซ่อมมึงดูมีเสี่ยวบ่อยู่นี่
เอามื้อนี้ Feiertag
หือ
มื้อนี้ Feiertag
อือหือมันนี่มนถาก
Feiertag เด้
อืมส่องมึงดูมีเสี่ยวบ่
มันบ่อยู่
เดี๋ยว
ว่ามื้อนี้ Feiertag
อืมเสี่ยวบ่มาเฮ็ดงานนำแม่ <laughs> เสี่ยวตัวน้อยมื้อนี้วันจันทร์ วันอันหยุดน้องฟางตรงมาฟังพี่เลยน้องฟางตรงไปพุ่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามมึงนี่เราก็ตรงไปทางพุ่นรอก่อนโอ้ยแดดดีขนาดฟางก็เป็นสาวน้อยเด้น้องฟางธรรมดาเด้น้องฟางชูสองนิ้วสิสู้ค่ะไปเลี้ยวมาทางพี่เลยน้องฟางเลี้ยวพุ่นเลยไปตรงไปน้องค่อยบ่ได้อ้อมไกล ใช่กำหัว ดอกทิวลิปค่ะ โอ้ยแดดส่อง ดอกทิวลิปกำลังงาม งามบ่ต้องฟังว่า งามเนาะ สวยงามมาก ทุ่งดอกทิวลิป
แม่ไปเข้าไปบ่
หึ
จะเข้าไปบ่
เข้าไปบ่ได้
เข้าไปได้
ทางใด
ทางหน้า
ไป
นะ
เขาบ่ให้เข้าไป
เข้าไป เราเรียนเขาบอกว่า
อืมบ่
เข้าไปห้ามเข้าไป ถ้าเข้าไปแม่ก็ถึกตำรวจ
อืม ลูกกำลังปลงขน
แม่แล้วบอกอย่าง
เว้าไทย เอาเบิ่งเบิ่ง ลูกห่าน <laughs> กำลังปลงขนพาลูก พ่อแม่ห่านพาลูกพาเต้าหากิน พาลูกพาเต้าหาอยู่หากิน
แม่กลับบ้าน เมื่อย
เอาไปอบจักโตบ่ <laughs> อันห่านบ่มีเจ้าของเดะนี่ ห่านอันนั้น นำสวนสาธารณะบ่มีเจ้าของ เอาไปอบจักโตบ่ค่ะ พี่น้อง <laughs> น้องฟางจับใส่กระเป๋าจักโตดูตัวน้อยๆเอาไปอบ เอาไปอบจักโตบ่ <laughs> ว่าไงเนี่ยเราหยอกเป็ด <laughs> เราหยอกเป็ด <laughs> หยอกห่าน พาลูกพาเต้าหาอยู่หากินไป บ่ว่าคนบ่ว่าเป็ด <laughs> ดำรงชีวิต น้องฟางอย่าไปเฟียเสาหลายสกปรกห่าเพิ่นเอาขี้มูกขี้หยังแปด เว้ย
อ่า
ติดโรค ติดโรคตาย
ห้ามเอาลง YouTube
ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  <laughs> มันจะฟัง เอิ้นมันดูเอิ้นมันได มันฮ้องว่าจั่งใด บ่มันเหลียวเบิ่ง พาลูกพาเต้าหาอยู่หากิน อากาศกำลังดี
ไม่ได้แมง
แมงเข้าตาน้องฟาง ไปเรากลับบ้านเรา
เบิ่งน่ะแมงอ่ะ
ฮะ
อ่าแมง แม่เห็นแมงมุมบ่น่ะ
เออ
เห็นแมง
เอามาส่องเบิ่งเราไว้
เออเออเออมันเบิ่งละ
<laughs> เอาฮ้องหาแม่ กำลังใหญ่ ตัวนี้พอดีกำลังกิน เอาไปอบ ตัวน้อยๆ พอดีกำลังอบ อบกำลังหอมๆนี่ตัวน้อยๆบ่ต้องเอาตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันหยาบ ตัวน้อยๆ ไปน้องฟางจับเอาตัวหนึ่ง เอาไปอบ
เดี๋ยวไปยืมมัน
หันติมันสิกัดเอาแม่มันให้เห็นบ่น่ะ เพราะว่าสิไปลักเอาลูกมันฮ้องใส่เห็นบ่ เอาตัวน้อยๆ น้องฟางเอาตัวใด
เอาตัวลูกมันหน่อยๆ
ตัวเนี้ย อบกินที่คนพอดีเนาะ
เฮ้ออบกินจังไหนบ่มักกินเป็ด
ไปอบ เอาไปเฮ็ดหยังก่อนนะ
แม่มันมาแล้ว
อันห่านห่านอบฟางแม่น้องฟาง ห่านอบฟางแม่อร่อยเด้
มา น้องย่าน
เอาตัวน้อยๆนี่ พอดีกินแล้วเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้พอดีกิน ตัวใหญ่ๆกินบ่เบิดมัน <laughs> ตัวใหญ่โพด ตัวน้อยๆพอดี ครอบครัวหนึ่งสี่คนกิน อ่านกินห่าน พาลูกพาเต้าหาอยู่หากิน
เดี๋ยว เดี๋ยวไปหามันมันแหบใส่โอ้ตาย
เอาเบิ่งอันพ่อกับแม่แล้วเบิ่งเขา เอาตัวลูกมันตัวหนึ่งล็อกลอยเลย
เนี่ยก็ยังไม่เสียไป
คันลอยตำรวจสิจับบ่ฮึ นี่แม่เอาตัวน้อยๆนี่แม่ตัวมันแอบแมบๆนี่ เอาตัวนี้แม่กำลังปงขน ว้ายแม่มันให้ <laughs>
เนี่ยถ่ายรูปมึงแม่เนาะ
เอ้ย หาอยู่หากิน ดำรงชีวิตไปแต่ละมื้อ วิวงามเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฟางแม่พาวิวจะเข้ากัน เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน
อืม
ขอลูกเจ้าไปอบแน่ตัวหนึ่ง ขอลูกเจ้าไปอบแน่ได้บ่ ขอตัวน้อยๆโจดลูกเจ้าน่ะ ขอไปอบแน่
เดี๋ยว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 มันเหี่ย
นั่นๆๆๆ
Папа, посмотри, какие они важные.
อ้า มันพาลูกลงน้ำ โอ้ย นั่งต้มลูก นั่งตุ้มลูก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ซูมให้เบิ่ง ตา มันตาลูก ลูกลี่อยู่ใต้ขน พูน ฝูงนั่นพาลูกไปลงน้ำ วิวงามงามค่ะ น้ำตื้นๆหนึ่งเด้นี่ คนนางเดี๋ยวเบิ่ง ไปกลับบ้าน พาน้องฟางขี่จักรยานเด่น บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำ อ้าวน้องฟางเฮ็ดหยังจังสั่น <laughs> เห็นบ่ขี่ห่าน
อืม
ไป
โอ้ยอยากห้า ไปละ กลับบ้าน
ห่านไปหมดแล้ว ไปน้องป้า
แม่เขาบอกว่าแกนเซเปีย
อ่านดูอ่านว่าไง
Nicht angeln. Leinepflicht für Hunde. Nicht baden.
Nicht baden.